รายการพบสถาปนิกนะฮะผมวิชัย จิตต์เสรี วันนี้เนี่ยอยู่ในซีรีส์ของการตกแต่งภายใน ผมจะมาพูดถึงเรื่องการออกแบบภายในของห้องนอน ห้องนี้สำคัญมากที่สุดเลยเพราะว่าชีวิตเราทั้งชีวิตเนี่ยจะอยู่ในห้องนี้ประมาณหนึ่งในสามของชีวิตเลยนะฮะ ไม่ควรจะอยู่ด้านทิศตะวันตกนะฮะเพราะมันจะร้อนเวลาเรา ตอนบ่ายเราเข้าไปนอนเนี่ยไอร้อนมันก็จะ ระเหยออกมาสู่ตัวเราซึ่งอาจจะป่วยได้ ทิศที่ดีก็ควรจะอยู่ในทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกก็พอได้นะฮะตัวนี้เนี่ยสำคัญนะฮะเวลาออกแบบบ้านควรจะวางตำแหน่งห้องนอนให้ดีนะฮะ ส่วนห้องนอนเนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆนะฮะ ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นพวกห้องแต่งตัวนะฮะพวกเสื้อผ้าต่างๆนะฮะก็พูดง่ายว่าควรจะอยู่ใกล้กับห้องน้ำนะฮะเพราะว่าเวลาเรา เปลี่ยนชุดแล้วก็เข้าไปอาบน้ำเสร็จแล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่นะฮะจะออกไปทำงานไปอะไรอันนี้ควรจะอยู่ใกล้กับห้องน้ำจะสะดวกที่สุดนะฮะส่วนห้องนอนเนี่ยสำคัญเลยเนี่ยนะควรจะได้แสงนะฮะธรรมชาติแล้วก็วิธีการเนี่ยไม่ควรเอาแอร์นะฮะหรือหน้าต่างเนี่ยไปอยู่เหนือเหนือหัว นะเพราะลมมันผ่านเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ไม่สบายได้แล้วเวลาแอร์มันหยดเนี่ยมีปัญหาก็จะหยดใส่หัวนะฮะแอร์ที่ดีควรจะเป่าจากด้านข้างนะฮะจากด้านข้างจากด้านนี้ก็ได้นะฮะดีที่สุดนะฮะมีปัญหาก็จะได้ไม่มันเลอะที่นอนนะฮะ ส่วน ม่านม่านก็สำคัญ ม่านเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยวิธีการออกแบบม่านภายในห้องนอนเนี่ย ควรจะมีสองชั้น นะฮะชั้นแรกจะโปร่ง นะฮะชั้นที่สองทึบนะโปร่งนี้เพื่อ แสงตอนเช้านะฮะอาจจะแบบลำไรนะฮะไม่เป็นไรแต่ทึบเนี่ยเพื่อมี privacy ในการเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไร นะฮะมันก็จะปลอดภัยนะไม่มีใครเห็น อีกอีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับสำหรับหลักฮวงจุ้ยเนี่ยหลักฮวงจุ้ยนี่เขาเขาเขาถือนะฮะถ้าเราเปิดประตูเข้ามาเนี่ยแล้วเจอหัวนอนเนี่ยไม่ดีนะฮะควรจะเจอปลายเตียงมากกว่าเพราะว่า เรานอนเนี่ยใครเปิดเข้ามาจะตกใจ ขโมยมาก็จะถึงตัวเราเลยนะอันนี้ซีเรียสนะงั้นเวลาประตูที่เข้าห้องนอนเนี่ย ควรจะเป็นมองเข้าไปแล้วเห็นปลายเตียงมากกว่าหัวเตียงนะฮะตัวนี้จะปลอดภัยทุกอย่างนะถ้าท่านผู้ชมมีปัญหาเกี่ยวกับตกแต่งภายในทั้งหลายนะฮะหรือภายนอกก็ตามเนี่ยนะ สามารถ inbox เข้ามาถามผมได้นะฮะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ รอชมคลิปต่อๆไปที่น่าสนใจครับ